สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็พามาชม ซี แซด ในสวัสดิการกองทัพบกนะครับ มี สาม รุ่นด้วยกันนะครับ ก็จะมี เจ็ดสิบห้า Compact P-07 แล้วก็ เจ็ดสิบห้า B Omega นะครับ กระบอกแรกเนี่ยเป็นตัว เจ็ดสิบห้า Compact นะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่มีอยู่ในกล่องนะครับ ก็จะมีแม็กสองตัวนะครับ แล้วก็ชุดแส้ทำความสะอาด ปืนรุ่นนี้เป็นปืนไซส์ Compact นะครับ ความยาวลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ราวๆ สามจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ น้ำหนักตัวปืนเนี่ยอยู่ที่ราวๆ เก้าร้อย กรัมนะครับ เป็นปืนโครงเหล็กทั้งตัวนะครับ ศูนย์ปืนเป็นแบบ ทรี dot นะครับ แล้วก็สามารถเรืองแสงได้นะครับ ตัวประกับด้ามเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ แม็กของตัว เจ็ดสิบห้า Compact ในสวัสดิการกองทัพบกเนี่ยเป็นแม็กบรรจุได้ สิบห้า นัดนะครับ ตัวลำกล้องเนี่ยจะเป็นลำกล้องขาวแล้วก็ไกขาวนะครับ ส่วนระบบ safe ก็จะมี safe ห้ามไกนะครับ แล้วก็ safe เข็มแทงชนวน แล้วก็มีในส่วนของร่องรับนกตกนะครับ ก็คือมีหลายๆท่านเนี่ยถามเข้ามาว่าตัว ซี แซด ในสวัสดิการกองทัพบกเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ลำกล้องดำหรือเปล่า หรือลำกล้องขาวนะครับ วันนี้ก็มาพรีวิวสั้นๆให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ ในส่วนรายละเอียดอื่นๆ อย่างเช่นตัวไกด์หลอดเนี่ยก็ยังเป็นโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็ตัว recoil spring เนี่ยก็ยังเป็นแบบแบนนะครับ เหมือนกับโครงการทั่วๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรมการปกครองหรือปืนบุคคลทั่วไปนะครับ อันนี้ก็จะไม่ได้แตกต่างกันนะครับ กระบอกต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัว เจ็ดสิบห้า B Omega นะครับ อันนี้ก็คือภายในกล่องนะครับ จะให้แม็กมาทั้งหมดสองตัวนะครับ แล้วก็ชุดแส้ทำความสะอาดนะครับ ส่วนที่อยู่ในถุงพลาสติกก็จะเป็นคันเซฟนะครับ ตัวคันลดนกเนี่ยจะอยู่ติดกับตัวปืนนะครับ ปืนรุ่นนี้เป็นปืน full size นะครับ ลำกล้องเนี่ยมีความยาวอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ น้ำหนักตัวปืนเนี่ยอยู่ราวๆ หนึ่งพัน กรัมนะครับ โครงปืนเป็นโครงเหล็กทั้งตัวนะครับ แล้วก็มีชุดลั่นไกในแบบของโอเมก้านะครับ ตัวไกเนี่ยก็จะเป็นไกตรงแล้วนะครับ แล้วก็นกสับด้านบนเนี่ยก็จะเป็นแบบแต่งเป็นแบบรุ่นใหม่แล้วนะครับ แม็กที่ให้มาเนี่ยบรรจุได้ สิบหก นัดนะครับ คันเซฟหรือคันลดนกเนี่ยมีทั้งสองด้านนะครับ ก็คือมือซ้ายมือขวาเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ปุ่มปลดแม็กเนี่ยสามารถย้ายข้างได้เช่นกันนะครับ ส่วนวิธีเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำในคลิปของรุ่นตัว P-07 นะครับ เพราะว่าวิธีการทำเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการพรีวิวสั้นๆนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ย ยังไม่ทราบว่า ตัวปืนหน้าตาเป็นแบบไหนในสวัสดิการของกองทัพบกนะครับ อันนี้ก็คือคันเซฟนะครับที่ให้มาเป็นอะไรนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัว P-07 นะครับ อันนี้ภายในกล่องนะครับที่เขาให้มา จะมี back step ที่ให้มาทั้งหมดสามไซส์นะครับ รวมที่ตัวปืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคันลดนกนะครับ แล้วก็หกเหลี่ยมนะครับ ตัวหกเหลี่ยม ส่วนคันเซฟเนี่ยผมเปลี่ยนเข้าไปในตัวปืนแล้วนะครับ แล้วก็มีส้นแม็กบวกสองให้อีกตัวอีกสองตัวนะครับ แม็กที่ให้มาเนี่ยทั้งหมด สองแม็กด้วยกันนะครับ แล้วก็มีพวกชุดแส้ทำความสะอาดนะครับ ตัว P-07 เนี่ย เป็นปืนไซส์ compact นะครับ ความยาวลำกล้องอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ น้ำหนักตัวปืนเนี่ยอยู่ที่ราวๆแปดร้อยกรัมนะครับ โครงปืนเป็นโครงโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็ในชุดในส่วนของชุดลั่นไกเนี่ยเป็นแบบของโอเมก้านะครับ ก็คือสามารถ เปลี่ยนจากเซฟเป็นลดนกได้ แล้วก็มือซ้ายมือขวาสามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ปุ่มปลดแม็กเนี่ยสามารถย้ายข้างได้เช่นกันนะครับ เวลาเข้าเซฟเนี่ย ตัวปืนที่ใช้ชุดลั่นไกของโอเมก้าเนี่ยสามารถขึ้นเซฟได้ สองจังหวะไกด้วยกันนะครับ ก็จะมีจังหวะ cock แล้วก็ half cock นะครับ แมกกาซีนของรุ่นนี้เนี่ยบรรจุได้ สิบห้า นัดนะครับ ไม่รวมตัวบวกส้นนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีรางพิคาตินี่มาให้นะครับสำหรับติดอุปกรณ์เสริมนะครับ อย่างเช่นพวก ไฟฉายเลเซอร์นะครับ ที่สไลด์เนี่ยมีลายกันลื่นที่ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายของสไลด์นะครับ ศูนย์ปืนเป็นแบบ ทรี dot นะครับ สามารถเรืองแสงได้ อันนี้ก็เป็นด้านขวาของตัวปืนนะครับ จะมีลายกันลื่นที่ส่วนบน ของโครงปืนนะครับสำหรับพักนิ้วชี้นะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปพรีวิวสั้นๆนะครับ พาทุกๆท่านมาชมปืน ซี แซด ในสวัสดิการกองทัพบกกันนะครับ ว่าหน้าตาเป็นแบบไหนแต่ละรุ่นนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะแนะนำวิธีการเปลี่ยนแล้วก็สลับปุ่มปลดแม็กแล้วก็ ตัวคันเซฟคันลดนกนะครับ ก่อนที่จะถอดหรือทำอะไรกับตัวปืนเนี่ย เคลียร์ปืนทุกครั้งนะครับ ดูให้แน่ใจว่าไม่มีกระสุนบรรจุอยู่นะครับ วิธีการถอดเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ ซี แซด หลายๆรุ่นนะครับ เลื่อนสไลด์ถอยหลังเล็กน้อยนะครับ ให้ขีดที่สไลด์แล้วก็ที่โครงปืนเนี่ยตรงกันนะครับ แล้วก็กดคันล็อกสไลด์ออกนะครับ ที่ลำกล้องเนี่ยมีแรมปัดเงานะครับ เป็นทางยาวสำหรับช่วยป้อนกระสุนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มถอดตัว คันลดนกหรือคันเซฟก่อนนะครับ แต่ที่ติดกับตัวปืนในตอนนี้เป็นคันเซฟนะครับ ตัวแกนของคันลดนกเนี่ยมันจะไม่โผล่ไปอีกด้านหนึ่งนะครับ จะไม่เหมือนกับตัว เจ็ดสิบห้า P-07 omega นะครับ อันนี้คือเวลาอยู่ในโครงปืนนะครับ มันจะเกี่ยวกับสปริงอยู่ประมาณนี้นะครับ คันเซฟแล้วก็คันลดนกของตัว P-07 เนี่ยมันจะไม่โผล่มาอีกด้านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจะต้องใช้วิธีดึงนะครับ หรือดันจากในโครงปืนนะครับ อันนี้ผมใช้วิธีดึงนะครับ กดไปที่ตัว ejector นะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับตัวคันเซฟออกมานะครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ค่อยๆขยับออกนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยกดไปที่สะพานไกลนะครับ แล้วก็หมุนขึ้นแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะใส่ตัว คันลดนกนะครับ มันจะมีรูล็อกสปริงอยู่นะครับที่โครงปืนนะครับ อันนี้ก็พยายามซูมแล้วนะครับ แต่ว่ากล้องผมมันไม่ค่อยชัดนะครับ ตัวสปริงเนี่ยที่ ด้านที่เป็นก้านยาวๆเนี่ย ใส่ไปที่โครงปืนนะครับ แล้วก็ตัวก้านสั้นเนี่ยหันไปทาง ปลายลำกล้องนะครับ หรือปลายกระบอกปืนนะครับ ก็ ถ้าทำตามคลิปก็วางไปแนวนี้ได้เลยนะครับ เวลาเปลี่ยนเนี่ยไม่ค่อยยุ่งยากหรือซับซ้อนนะครับ สามารถทำเองได้เลยนะครับ แต่ว่า เวลาผมทำเนี่ยมันจะต้องมองผ่านโทรศัพท์นะครับ อาจจะดูแบบ ติดติดขัดขัดบ้างนะครับ อันนี้ก็ นำตัวด้านขวาของตัวปืนเนี่ยใส่เข้าไปโฮรอได้เลยนะครับ กดไปที่สะพานไกลนะครับ แล้วก็ ใส่ไปในแนวตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวที่ ด้านซ้ายนะครับ ใส่เอียงๆนะครับ ใส่เอียงๆลักษณะนี้นะครับ สอดไปที่สปริงนะครับ กดไปที่ ejector ช่วยนะครับ ขยับขยับตัว ejector นะครับ ตัวสปริงของตัว P-07 เนี่ยค่อนข้างจะชิดโค้งไปทางขวามือนะครับ จะไม่เหมือนกับตัว เจ็ดสิบห้า P-07 omega นะครับ ที่สปริงเนี่ยออกจะอยู่ตรงกลางนะครับ ค่อนข้างจะใส่ง่ายกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเรารู้จังหวะรู้วิธีมันก็ไม่ยากครับผม อันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับสำหรับตัว P-07 นะครับ ผมจะใส่คล้ายๆกับตัว P-07 omega นะครับ เพราะว่าผมจะใส่ในแนวตรง จะต้องใช้ไขควงบังคับนิดหนึ่งครับ อันนี้คือเข้าแล้วนะครับ แล้วก็ขยับสปริงมาให้เกี่ยวกับตัวคันลดนกนะครับ อันนี้ผมใช้ไขควงดันช่วยนะครับ แล้วก็กดคันลดนกลงมานะครับ เพื่อให้มันล็อกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยใส่ไม่ยากครับผม เพียงแต่ว่า ผมต้องมองผ่านโทรศัพท์นะครับ เวลาใส่เนี่ยมันจะไม่ค่อยถนัดแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนี้สปริงก็เกี่ยวกับตัวคันลดนกแล้วนะครับ แล้วก็ดันลงมาได้เลยนะครับ ดันแล้วก็ดันให้เข้าล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะสลับตัวปุ่มปลดแม็กนะครับ จากเดิมเนี่ย ปุ่มปลดแม็กเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายของตัวปืนก็คือสำหรับคนมือขวานั่นเองนะครับ แต่ว่า ผมจะสลับไปที่ด้านขวาของตัวปืนก็คือสำหรับ คนมือซ้ายนั่นเองนะครับ ผมใช้ ตัวหกเหลี่ยมที่มากับตัวปืนนะครับ หรือใช้เหล็กส่งที่มีขนาดเดียวกันก็ได้นะครับ กดไปที่ รูด้านขวาของตัวปืนนะครับ แล้วก็ใช้คีมดึงออกมานะครับ ใช้คีมเนี่ยดึงตัวพินล็อกออกมานะครับ ค่อยๆขยับพร้อมๆกันนะครับ เวลาดึงพินล็อกออกเนี่ยให้เอานิ้วชี้ปิดไปที่ รูของตัวปุ่มปลดแม็กด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวสปริงมันจะดันตัวพินเล็กๆเนี่ยกระเด็นออกนะครับ อันนี้คือตัวพินที่มันจะกระเด็นออกมานะครับ ต้องระวังนะครับ แล้วก็สปริงนะครับอยู่ด้านในนะครับ เวลาใส่ก็สลับด้านได้เลยนะครับ ใส่มาจากด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวพินล็อกลงไปนะครับ มันจะเข้าไปโฮในร่องของมันอยู่นะครับ ถ้าดันลักษณะนี้แล้วไม่ออกเนี่ยแสดงว่าถูกแล้วนะครับ แต่อย่าเพิ่งกดตัวพินล็อกลงไปนะครับ เดี๋ยวมันจะดันตัวพินเล็กๆเนี่ยหลุดออกจากตัว ปุ่มปลดแม็กนะครับ ให้กดไปที่ รูฝั่งซ้ายของตัวปืนนะครับ ที่ปุ่มปลดแม็กนะครับ แล้วก็ ใช้ คีมเนี่ยค่อยๆดันลงไปนะครับ พอเข้าจังหวะสองเนี่ย ให้เอาตัว เหล็กส่งหรือ ไอตัวหกเหลี่ยมที่ดันอยู่เนี่ยเอาออกนะครับ แล้วก็ค่อยดันตัวพินล็อกเนี่ยดันลงไปนะครับ มันจะไปเกี่ยวล็อกกันประมาณนี้นะครับ วิธีถอดแล้วก็สลับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปประยุกต์ใช้หรือปรับใช้กันดูนะครับ แล้วก็ประกอบสไลด์เข้ากับโครงปืนนะครับ ใส่ลำกล้องไปที่สไลด์นะครับ แล้วก็ ตัว recoil spring นะครับ วิธีถอดประกอบเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ CZ หลายๆรุ่นนะครับ ตัว P-07 เนี่ยยังเป็น เฟรมหุ้มสไลด์อยู่นะครับ จะเป็นเหมือนกับ ปืนรุ่นตัว CZ 75 นะครับ ทำเหมือนตอนถอดนะครับ ก็เลื่อน สไลด์ไปด้านหลังเล็กน้อยนะครับ เลื่อนให้ mark ที่สไลด์แล้วก็โครงตรงกันนะครับ แล้วก็กดคันล็อกสไลด์ลงไปได้เลยนะครับ ลองสไลด์ดูหลายๆครั้งนะครับ เวลาเปลี่ยนปุ่มปลดแม็กเนี่ย ก็ ลองสไลด์ลองปลดแม็กดูหลายๆครั้งนะครับ เผื่อเกิดปัญหาจะได้แก้ไขนะครับ กระบอกนี้ก็ปกตินะครับ ลองลดนกแล้วก็ ลั่นไกดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปพรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับปืน CZ ในสวัสดิการกองทัพบกนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่าตัวหรือ วิธีการเข้าร่วมเนี่ยแนะนำให้ถามกับโครงการกองทัพบกดูนะครับ เพราะว่า ในภายภาคหน้าเนี่ยเกิดมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ เอ่อวิธีการเข้าร่วมหรือเรื่องค่าตัวต่างๆเนี่ย ทุกๆท่านจะได้ไม่สับสนนะครับ สำหรับวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ